นะ
โอ้ยขอบคุณค่ะ แม่พูดอแมนด้าชาลิสาออบดัมไทยแลนด์เริ่มเลย เมื่อกี้พูดแล้ว
พูดใหม่อ่ะขอมีพลัง
พูดใหม่โอเค เดี๋ยวแม่ปรบมือให้ด้วยปรบมือให้ด้วย
อ่าเออเออเอออ่า
โอเคค่ะ
แต่แต่อย่าปรบแบบดังไปเดี๋ยวหนูติดด่า
อ่า เออเออ
อแมนด้าชาลิสาออบดัมไทยแลนด์
โอ้โหในบอกไม่ดังไงดีหรออื
อแมนด้าสวยมากเลยค่ะวันนี
ม
ใช่
้
เพราะวันนี้อแมนด้ามาในลุคนี่ไง น้องบุญครับนะคะ บุญครับคือชื่อไทยของมาสคอต
เราไม่เห็นมีเขาเลยอะค่ะอ๋อนี่ใช่ไหมเขา
บิทครับนะ ใช่ นี่เป็นข่าวไง
ลองทำอย่างนี้ดิลูกทำอย่างนี้เร็วฮุฮุโอปากด้วยฮุฮุฮุ
นี่ก็แกงหนู แม่ไลฟ์ชนเจ๊เบียร์คนละยำ
หึไม่ได้นะไม่เอา
โอ้ย
เออ
นะไม่พูดถึงนะ
ไข่ขำนะ
พัมมากพัมคืออะไรอ่ะ
นี่ไงวลีขำของพี่
แปลว่าอะไรพัมอ่ะ
ขำ
อ๋อขำ
เออ เป็นวลีของพี่เมดา เอ้ย
โอ้ยเมด้า
เมย่าลินดา ซาลอน เออ